มาอยู่พี่เบิดมานี่ คิดว่าอยู่หน้าเด้ พากันไปเที่ยวบ่ โดยกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่ ทางบ้านสาวเต็มพี่น้องเนาะ ก็หลายหลายคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ้านเพิ่นก็สิติดทาง ใหญ่แบบนี้แหละเนาะพี่น้อง นี่ก็ติดทาง ใหญ่ไปสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละเสาไฟก็ได้เนาะ สายไฟพี่น้องเอ้ย อาจสิได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางในบ้านในเฮือนเพิ่นเพิ่นแหละเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องไป โอ้ลมเพิ่นพี่น้องเอ้ย กะ แบบ เพิ่นมา แกงเนาะ แกงพี่ช่างพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ ก็สิได้ พากัน มา ลมทางสาวๆเพิ่น ตัวสาวแอบ่นี่ สาวมาลีเนี่ยเนาะ ดีเด้อสาวๆเด้อ
สบายดี
โอ้ เพิ่นมาหลิ้นพี่แหละพี่น้องเนาะ ทางบ้านสาวเต็มมื้อนี้ก็ได้ พากันไปช้อปปิ้งบ่มื้อนี้
โดย
กันไปเที่ยวตลาดมา
<laughs> ไปซื้อพี่ช้าง
ไป ปิ่นไปนี่แหละ
ไปผ่อนคลายบ่
เที่ยวม่วน
ดำนาเมื่อย
แม่น บ่ได้ไปแต่โดน
แม่น อันนี้ก็พากันรอหยังอันนี้ฮะ
อ๋อ พากันถ่ากินข้าวกับแกงหน่อไม้ พากันแกงหน่อไม้ซุมกัน
ไปซื้อหน่อไม้อีกไปตลาดก็ได้
บ่ หน่อไม้เพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่น
บ่ แต่ว่าพากันไปซื้อเอาหน่อไม้อีกบ่
กระแซนบ่ เพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่นหน่อไม้นะ
เพิ่น
บ้านเฮาบ่มี
เพิ่นก็เว้าอยู่ได้เนาะ FC ทางฝั่งไทยเพิ่นว่า คือสิเป็นอาหารหลักของ ประเทศลาวเพิ่นว่า
แม่นเนาะ จักสิหากินหยัง
แม่นแล้วว่ะ เพราะว่า
หาไม้ก็บ่มี
แม่น บ้านเฮาเพราะว่า สิกินแต่หน่อไม้เนาะ ส่วนหลายเนาะ
แม่น
เพราะว่า
กินแต่หน่อไม้
ยามฤดูฝนนี่แฮ่งเก่งเนาะ กินหน่อไม้นี่
แต่หน่อไม้
แม่น พาสาวแอก็ไปนำกันแหละ ขี่รถหยังอันนี้
ขี่รถนี่
รถใหญ่
ขี่รถใหญ่
แม่น
ผู้ใดขับ
ก็ผัวสาวแต้มเพิ่น
โอ้ พากันไปหลายคนน่ะเลย
แม่น
ไปเบิดกลุ่มลูก
ม่วนแหล้วเนาะ ไปหลายคน
ก็ม่วนอยู่
ใช้จ่ายเบิดหลายปานใดสาวแอ
บ่ได้หลายดอก พอซื้อผู้ให้เพิ่น เพิ่นบ่มีผู้ ก็เลยเคลียร์ผู้ให้เพิ่น
ไปซื้อผู้มาให้แม่ใหญ่
แม่น
ทางมาลีได้หยังแน่
กะได้ เด็กน้อย ได้ซื้อแนวกินเด็กน้อยกับได้สิ้นผืนหนึ่ง
ซื้อน้อยแท้
อ้าว บ่มีเงินเนาะ เงินบ่หลาย เงินบ่หลาย
เสื้อกันแพงดอก
สาวมาลี สาวแอเพิ่นไปเที่ยวมื้อนี้
แม่น
ชิเจ้าก็เบิ่งกล้องข่อยดีกว่า
คนอายกล้องเนาะ
อายหยัง
คนอายกล้องนี่
จ้องคักๆให้งาม ที่เจ้าเฮ็ดอายๆที่แฮงบ่งามเลยเนาะ
ทำงาม อายกล้องเนาะ
พากันรอกินข้าวอยู่ตอนนี้เนาะ
แม่นค่ะสาวเต็มมาแกงหน่อ
แม่น
นานสุกเลยเนาะอยากนำเลยเนี่ย
ไม้อยู่
เดี๋ยวเพิ่นก็ชุกแล้วจังหน่อย
สาวเอนี่ก็ บ่ได้ไปดำนาบ่ทาง
บ่ได้ไปหลายมื้อแล้ว
คือจังว่าแต่งตัวงามแท้
แม่
แต่เก่าคือไปหาดำนาตลอด
บ่ได้ไป
ส่วนหลายก็สิไปดำนารับจ้างเนาะแต่เก่าเนาะ
โดยช่วงใดก็ไปน่าจะเต็มแหละ
สาวมารีก็เคยไปรับจ้างอยู่บ่
ยังบ่ได้ไปปีนี้ยังยากเวียกหลาย
เป็นจั่งใดสิเฮ็ดห้องน้ำบ่
แม่นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำ
ขุดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กำลังจ้างเขาขุด
กำลังจากเอาคุณติ
เมื่อกี้ว่าสิไปอัปเดตอยู่อะมื้อหน้าก็ <laughs> มื้อหน้าสิไปอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
กำลังจ้างเขาขุด
แม่น
ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่น
สร้างเครื่องมาก็บ่ทันมาเพิ่นรถเครื่องก็
เบิ่งนำว่าไปขุดหม้องใดหั้นนะก็เพราะว่ามามื้อนั้นก็ตอนแลงก็ว่าสิให้พาเลาะอยู่แต่มันค่ำทางสะแอนี่ก็
ข้าวไปหน้า
ทางสะแอนี่มีห้องน้ำบ่สะแอ
ยัง บ่ทันได้มีอย่างนี้
อันนี้ก็เนาะลืมเอา ขาตั้งกล้องมาก็สิสั่นๆในพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางสาวแอสาวมาลีก็ เพิ่นก็ มีโอกาสไปเที่ยวมื้อนี้
แม่น
ไปเที่ยวก็บ่ชวนกันเนาะสาวแอ
อ้าวบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากไปนำเนาะ
บ่เห็นเนาะบ่ฮู้ว่าสิไปนำก็ได้มาชวน
คิดว่าถ้าเต็มดำหน้าโคกพุ่นได้นี่
โอ้
ยังใกล้เจ็ดมัน
ยังกาเจ็ดหมัดพุ่นน่ะ
ป้าพอลำเลยไปชื่อเขา
ยังกล้าเจ็ดมัดหนึง
ชื่อผู
แม่น
ซื้อปุ๋ยสอบเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ฮะ
ทำกว่า
มาลีบ่ฮู้บ่
บ่ฮู้จักเพิ่นซื้อซะแต่บ่ได้ลงเพิ่น
มันได้ลงแต่รถ มีแต่พอจะแต้มลงผู้เดียวเพิ่น
สาวมาลีนี่เพิ่นว่า ส่วนหลายเสียงเบาๆเนาะทาง
แม่น
FC เพิ่นมิ่นมาเด้
บ่
<laughs>
ก็บ่ค่อยอันนั้นเนาะ
เว้าบ่เก่งแล้วก็เว้าบ่ดัง <laughs>
แม่น
เป็นแบบว่าขาดความมั่นใจนะ
แม่น
เจ้าก็งามอยู่เด้เนาะ เพราะว่าเพิ่น แบบเว้าบ่แฮงก็อยากอายๆนะ
แม่นอยู่กะ อายแล้วเนาะ
มื้อหน้าสิไปอัปเดตทางห้องน้ำเด้อ
โดย
ตอนนี้น่ะสั่งแห่สั่งทรายแล้วบ่
ว่าออกไปสร้างแล้วหั้นเพิ่นว่าอีกจัก2-3มื้อเด้อเพิ่นว่าบัดเพิ่นเข้ามาได้สิโทรหาเพิ่น
ยัง
ตอนนี้เพิ่นว่า ดำนาก่อนจัก2-3มื้อดำนาคุบอยู่เพิ่นว่า
โอ้เนาะ
หน้าก็ตกกำลังแล้ว
สร้างกระดำหน้าอีกเนาะ
แม่น
สร้างก่อสร้าง
สร้างก็เพิ่นสิแล้วแล้ว
โอ้กำลังสิไปสร้าง
แม่นออกไปสร้างแล้วมื้อวาน
แม่น
ขุดขุมถ่าอยู่เนาะ
แม่น
ฝนตกลงมากระถ่วมพอดี
ท่วมแล้ว ก็ใครอยู่ฝนมันบ่แห้งช่วงนี้ก็ยังพอขุดได้อยู่
แม่น
สาวเอโชคดีแล้วเด้เนาะคือว่ามีผ
แมู่
บ่าวแล้วว่าซั่น เห็นตั้งคลิปสาวไลเนาะ
แม่น
ก็ หนุ่มไทยบ่คือหนุ่มลาว
ไทย
เพิ่นทำงานอยู่ไทย
แม่น
แกงหน่อไม้มาแล้วบัดนี้
แกงไม้สุกแล้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน แกงหน่อไม้กระแซน มากินน้ำกันมากินน้ำกัน มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินสีมือสาวเต็มสาวแอเพิ่นแกงหน่อไม้มื้อนี้ อาหารรักบ้านเฮาว่าซั่น เพราะว่า FC เพิ่นก็ถามได้กินเต็มหน่อไม้เนาะทางฝั่งลาวเพิ่นน่ะ
นั่ง
คือว่าขาดหน่อไม้ขาดหน่อไม้บ่ได้เนาะสาวเต็ม
มา
ขาดไม้อะไรขาดไม้
เอ้า
ไม่ได้กินเลย เพราะว่าเป็นชีพเป็นมีเงินซื้อกับเขา
เด็ด
แม่นบ่มีเงินซื้ออาหาร
ไม่ได้ซื้อ
เพราะว่าหน่อไม้นี่เฮาก็บ่ได้ซื้อเด้
มาแม่สเต็ม ลงมือเลยได้
เอา ข้าวนำกัน
ของแต่เรียกของเสือเต็ม
มาใช่ไหม
เอาเลยได้พี่ไอ้
นี่แต่มันยังอยู่บ่เขา
เอาแม่ปะเฮาอิ่มเฮากินแล้วกินมาแล้ว
ว่าอย่างนั้น
มาแม่น้องแก้น้องแหวนข้างหน้า
จงมาบ่ละบ่
กินไปเลย
ฮะ ว่าอย่างไร ว่าอย่าง ถ้วยมันคือถ้วย
เออถือนี่
หัวหน้าน้องสเต็ม
ใช่เอ้ยเอิ้น FC กินข้าวนำแน่
มาเด้อกินข้าว
เด้อกินข้าวเด้อ
เออเชิญแซ่บตามสบายก็อยากกินน้ำโยเพิ่นว่าเนาะ <laughs> สาวเต็ม ก็มีหนุ่มไทยหรือว่าจังใดเนาะเพิ่นอยากขอเป็นพ่อบุญธรรมสาวเต็มเด้เพิ่นน่ะ อ้ายทางหนุ่มไทยเพิ่นแหละ เพิ่นว่าสาวเต็มสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นน่ะ <laughs> เป็นได้เนาะ
เป็นยัง
เปิดตลาดแล้ว มากินข้าว
ก็เป็นได้เนาะสาวเต็ม
เลยเป็นได้เป็นยัง
คือบ่เห็นนั่นได้เพิ่นมิ่นซื่อดอกอันนี้ก็ได้ว่าตามเพิ่นมิ่นเนาะ โอ้สาวเอ สาวเออายจักสิคำขาวน้อยแท้
ทำข่าวหน่อยที่จะกล่าว
บ่
แม่
ก็ยังบ่ใหญ่อยู่เลย
เย็นดีได้มาใกล้สาวเอพี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะได้เอา
พากันไปเที่ยวตลาดมื้อนี้เนาะ
เอาไปเท่าบ่กินบ่
ถามว่าเคยกินป่ะ
กินข้าวกินข้าวแม่ใหญ่
จะว่า
เฮากินบ่ได้
กินเออ กินข้าว
สองคนมากินข้าวบอก
ดี
มะเขือยังน่ะใหญ่แท้
เชือน
เพิ่นว่าเอามีดเอาผ้าพันน่ะมันขมได้
เนี่ย
กัด
เออมันบ่แซ่บคือกัดเนาะ
กัดมันแซ่บ
ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าบรรยากาศตอนเที่ยง กินข้าวเที่ยง กระทั่งสาวเต็มก็บ่ได้ไปหน้ามื้อนี้
ไปหน้ามันนี่ มันเด้อมันเด้อกินข้าวเด้อทุกคน FC ทุกคน
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะ สาวแต้มไปทางไหนวะ
แกงน้ำใหม่ไหม ได้มันใจคือได้
มองหาหลานบ่ คุณ
เอ้าอันนี้จ้ะ
ลูกหลานเพิ่นคือสิกินอิ่มไปแล้ว
โอ้
มาเด้อสาวแต้มเอ้ย
เอา
ซุมเพิ่นลงมือปะเลยนี่
ทั้งนี้หิวไว้เพิ่นว่า นั่น
สาวเต็มไปซื้อยังมื้อนี้ซื้อพุยบ่ไปซื้อใช่
แม่นไปซื้อปุ๋ยก็ซื้อน้ำมัน
เออน้ำมันมาไถนาดูดน้ำอีก
มาได้ฝนตกคุณได้
ถ้าเพิ่นตกก่อนติ
น้ำมันเบิด
อ๋อ
ถ้าฝนตกคุณได้หรอ ถ้าฝนตกเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ตกยามนี่นะบ่ยากดอก
งามคนเลยบ่ยากดอก
เจ๊ผักบัวลงไปดำ
อ๋ออาหารบ้านเฮามีแต่หน่อไม้เนาะ
อาหารหลักของประเทศลาว
อาหารหลัก
อาหารหลักกินได้
หน้าสาวเต็มเป็นด้วงเด้หน้าขาวจนพูนอยู่ <laughs> สาวแอก็เริ่มนะ สาวมารีก็เริ่มนะ เป็นด้วงได้กินแต่หน่อไม้เพิ่นน่ะเนาะ
ขาวใหม่แล้วเนาะ
แม่น
ตาหมดนี่เนาะ
น้องใหม่
สาวๆเพิ่นพากันไปเที่ยวในเมืองมื้อนี้
ไปเมืองก็กลับมากินแกงบ้านมาคือเก่า
ไปตลาดแต่มากินแกงหน่อไม้อยู่บ้านคือเก่า
อาหารก็มันแพงเลย
แม่มันซื้อ แม่มันซื้ออันเป็นพี่ช้างเป็นลาบเป็นอันนั่นพุ่นเนาะมากินเนาะ มันแพงบ่ไหว
เอามาแกงใหม่แหละกินซุ่มกัน
ม่วนเนาะ จ้าทางบ้านเฮานี่ส่วนหลายก็สิกินแกงหน่อไม้ได้สบาย แกงแล้วแกงอีกในนาเห็นกัน
เขียนทำไมจะไม่เสียเงินไหม
นี่นะกอมันกับพี่น้องเอ้ยน่ะอยู่ข้างๆนี่นะเนาะทั้งข้างหลังสาวแอนี่กอหน่อไม้ทั้งนั้นเลย อันนี้สิเป็นเครื่องชุเพิ่นซื้อมาแต่ตลาดเด้เนาะ สาวแอได้หยังก็สาวแอนี่ได้แต่ผู้
ได้กับบังโม่ตัวเอง
หมักหมูก็ ซื้อ
แม่น
ไก่แท้หมักหมูบ้านเฮาคือขายอยู่ พากันขี่รถใหญ่ไปเนาะ เพิ่นนี่บ่เป็นชูเฟอร์มื้อนี้
แม่น
พาสาวๆไปพาน้องพานุ่งไป
พา
ป้าเด้อนี่เนาะป้าได้ผู้นี้
มีแต่
โอ้สาวเต็มเป็นป้าเนาะ
แม่น
ลงเลยสาวเต็ม
บ่ได้มาดิบ่ได้มานั่นไปโดนแต่
ลงติ
ดำหน้าเพิ่น
ลืมหน้าเลยเนาะ
เพิ่นก็เลยว่าพาไปเที่ยว พาป้าไปเที่ยว
อายกล้องบ่จังนี่พากันกินข้าวตามสบายได้อเสยเด้อ
ปลาเป็นออกเดท
สิได้ขอปิดกล้องก่อนบัดนี้ เป็นได้สะแอแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
โดยเนาะ แซ่บ ก็โอเคเนาะพี่น้อง ก็สิบ่รบกวนเพิ่นกินข้าว ปล่อยเพิ่นกินข้าวตามสบายก่อนบัดนี้ โอเค โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้โอ้ได้ลมนำเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ก็มาแวะหลิ้นแวะหัว บังเอิญมาเจอเพิ่นแบบหลายๆ คนนะพี่น้องเนาะ ก็เลยอยากได้ภาพแบบแปลกๆ แหน่เนาะ อันนี้ก็ได้ ก็บ่คิดว่าสิมาพ้อเพิ่นพี่น้องเนาะ ทางบ่าวนะนี่ก็มาสากแบตโทรศัพท์ เลยบังเอิญพ้อสาวๆ เพิ่น โอเคพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม จั่งใดก็ทางบ่าวนะก็ต้องขอแสดงความขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมทางช่องยูทูบของบ่าวนะ ฉะนั้นแล้วก็ทางบ่าวนะก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่าวนะว่าผิดพลาดประการใดก็ทางบ่าวนะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเนาะ ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี